สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมากับดวงนะคะ ตัวเลขซ่อนแอบงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมมาแล้ว งวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ ก็สำหรับชุมชนย่านเก่าวังกรดนะคะ จังหวัดพิจิตรก็หลุดนะคะสำหรับหน้าปกของตัวเลขซ่อนแอบ แล้วก็มาดูงวดวันที่ สิบหก มิถุนากันนะคะ ที่เป็นนกนะคะ ที่แอดให้สังเกตว่า นกหนึ่งกิ่งไม้เก้านะคะ แล้วก็เป็นตารางนำโชคนะคะที่ให้ก็ให้ทุกคนนะคะสังเกต หกหนึ่ง ใช่ไหมที่มันออกสามครั้งเลยในปี หกสี่ค่ะ ซึ่งแอดก็บอกว่ามันน่าจะปีนี้มันก็น่าจะมานะคะ หนึ่งหก แต่สำหรับงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ มันก็มาจริงๆนะคะ แต่มันไม่ได้มา หนึ่งหก นะคะ มันมา หกหนึ่ง นะคะ ซึ่งออกไปแล้วสามครั้งใช่ไหมคะ มารวมกับตัวครั้งนี้ก็เป็นสี่ครั้งนะคะ ซึ่ง หกหนึ่ง นะคะ ก็ยังไม่มา เออ ไม่ใช่สิ หนึ่งหก ก็ยังไม่มาเช่นเดิมนะคะ แล้วก็มาดูอีก เอ่อ ภาพนึงนะคะ ก็สำหรับงวดวันที่ สิบหก มิถุนาเหมือนกันนะคะ ก็ที่แอดให้ไว้นะคะ สำหรับใครยังตามตัวเลขเดิมอยู่ก็มี หนึ่งเจ็ด นะคะ ก็ เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่ออก ไม่ออกในงวด หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ แต่ไปเอางวดที่แอดแปลงวด สิบหก มิถุนายนนะคะ มาออกทั้งสองตัวเลยนะคะ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ คือ โอเคนะคะ สำหรับหวยประจำงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ บน หนึ่งเจ็ด นะคะ ล่าง หกหนึ่ง นะคะ แล้วก็รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกห้า เก้าแปดหนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ด เลขท้ายสองตัว หกหนึ่ง ค่ะ เลขหน้าสามตัว สองแปดเจ็ด และ สองสี่สอง เลขท้ายสามตัว ศูนย์ศูนย์สอง และ ห้าสี่สอง ก็สำหรับชุดตัวเลขซ้ำนะคะ ก็ สี่หนึ่งเจ็ด นะคะ ออกซ้ำกับเลขหน้าสามตัวนะคะ ของงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปี หกสี่ แล้วก็งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี หกสี่ เช่นกันค่ะ แล้วก็มาดูต่อนะคะ สองแปดเจ็ด ออกซ้ำกับเลขหน้านะคะ งวดวันที่ หนึ่ง กันยายนนะคะ พศสองห้าหกสี่ และ ห้าสี่สอง นะคะ ออกซ้ำกับ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ เช่นกันค่ะ ก็ออกซ้ำไปตามๆกันนะคะ ทั้งสามตัวเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ก็มาดูหน้าปกของงวดนี้กันค่ะ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ หน้าปกนะคะ นามพระราชทานพันธุ์พืชและสัตว์ผีเสื้อกลางคืนสิรินธรนะคะ ก็มาดูกันนะคะ ตัวเลขชุดแรกนะคะ สำหรับปกนี้นะคะ ที่แอดวงกลมไว้นะคะ ก็คือตรง ที่มันเดี๋ยวจะทำไว้ให้นะคะ ก็คือตัวแรกเลยนะคะ ก็เป็นหกเจ็ดนะคะหกกับหัวก็เป็นเก้านะคะเก้าเจ็ดค่ะ ต่อไปนะคะ ชุดที่สองก็สามสี่นะคะ ก็ตรงที่วงกลมไว้เลยก็จะเห็นชัดมากนะคะ เป็น ตัวดำๆนะคะสามและสี่นะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นตรงปีกด้าน ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นเจ็ดและ และห้านะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นตรง ให้สังเกตตรงหนวดของผีเสื้อนะคะ มันจะเป็นตัวเลข ไทยนะคะ ตรงหนวดหนวด ด้านซ้ายก็จะเป็นหกนะคะ ด้านขวาก็จะเหมือนแปดนะคะ อันชุดนี้ก็จะเป็นหกแปดนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูสูตรลบสามบวกสี่นะคะ สูตรลบสามบวกสี่ ก็สำหรับงวดนี้นะคะ มันก็มีหนึ่งนะคะ หนึ่งบนหนึ่งล่างเลยค่ะ เราก็จะหาสูตรลบสามบวกสี่ได้ง่ายนะคะ แล้วตัวเลขมันก็จะน้อยด้วยนะคะ เราไปดู ย้อนหลังกันนิดนึงค่ะสำหรับ สิบเจ็ดกุมภาใช่ไหมคะสิบเจ็ดกุมภามีทั้งเจ็ดบนเจ็ดล่างเลยค่ะ ก็บวกลบออกมาแล้วก็จะได้เป็นเจ็ดหกนะคะเจ็ดหกก็ ซึ่งมาออกในงวด สิบหกมีนานะคะ เป็นบนนะคะหกเจ็ดก็เว้นมาสิบเจ็ดกุมภาแล้วก็มาหนึ่งมีนาแล้วก็มาสิบหกนะคะเว้นมาสองงวดนะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็มาดูงวดวันที่หนึ่งมีนากันนะคะหนึ่งมีนา มีศูนย์นะคะศูนย์บนศูนย์ล่างก็ บวกลบคูณฮะบวกลบแล้วก็จะได้ศูนย์สองและศูนย์หนึ่งนะคะ ซึ่งมาออกหนึ่งเมษายนนะคะหนึ่งศูนย์นะคะ เลขท้ายสองตัวก็ หนึ่งมีนาสิบหกมีนาหนึ่งเมษาก็เว้น มา หนึ่งงวดนะคะ ก็โอเคนะคะ ก็เรามาดูงวดนี้นะคะ งวดนี้สูตรลบสามบวกสี่นะคะแอดเอ่อจะให้ในปกนี้นะคะ เพราะว่า ปกนี้นะคะเรา ตัวเลขซ่อนแอบนะคะ มัน สังเกตตัวเลขได้น้อยนะคะ เราก็จะเอาสูตรลบสามบวกสี่มาไว้ในนี้นะคะ ก็ดูนะคะว่าสูตรลบสามบวกสี่ สำหรับงวดนี้นะคะหนึ่งบนหนึ่งล่างใช่ไหมแล้วก็ยึดหนึ่งไว้นะคะยึดหนึ่งไว้แล้วนำ เจ็ดมาลบสามเท่ากับ สี่นะคะ ก็รวมกันนะคะก็จะเป็นหนึ่งสี่ ต่อไปนะคะก็จะเป็น หกนะคะหกมาบวกสี่นะคะ เท่ากับสิบนะคะ แล้วก็ยึดหนึ่งไว้เติมศูนย์นะคะ ก็จะเป็นหนึ่งศูนย์นะคะ ก็สำหรับสูตรลบสามบวกสี่ตัวเลขที่ได้ก็จะมีหนึ่งสี่และหนึ่งศูนย์นะคะ ก็สำหรับงวดนี้นะคะจะสรุปให้นะคะ ก็จะมีหกเจ็ดเก้าเจ็ดนะคะ แล้วก็สามสี่ ก็ เจ็ดห้านะคะ แล้วก็ หกแปด สี่หก และหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์นะคะ ก็สำหรับงวดนี้นะคะ ใครชอบนะคะ กดไลค์กด Subscribe ให้แอดด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ อย่าลืมดูโฆษณาให้แอดด้วยนะคะ เอ่อสำหรับปกนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย